ว่าด้วยเรื่องของคนเลวสื่อโง่ คนโง่สื่อเลว และยาดีๆกำลังจะมา ยาบ้าๆกำลังจะตาย สื่อเลวผลิตโดยคนโง่ หรือคนโง่งมงายผลิตสื่อเลว สื่อเลวผลิตโดยคนเลว หรือคนเลวเสือกผลิตสื่อโง่ คนเลวขายตัวเลียตรีนนักการเมืองเลว แลกเศษเงินผลิตสื่อเลวให้คนโง่ชมชอบเชียร์ หรือคนโง่หลงมัวเมาสื่อเลว ไม่เอาเหตุผล ไม่สนถูกต้อง ขอแค่ถูกใจ ใครฉิบหายช่างมัน สรุปว่ามันเป็นยังไง สื่อเลวมอมเมาทำให้คนโง่ หรือคนโง่งี่เง่าเสพติดสื่อเลว อย่างไรก็ตาม หากประชาชนส่วนหนึ่งทอดทิ้งเหตุผลและความเป็นจริง ยังคงฝังตัวเองอยู่ในหลุมงมงาย พึงพอใจให้ขังอยู่ในกะลาโบกลวง พวกเขาก็ไม่ต่างจากผีดิบซอมบี้ที่หลงติดยาบ้าๆของสื่อเลวๆกับพวกขายชาติ ติดเชื้อชั่วช้า สกปรกโสมมทั้งจิตและกาย พร้อมทำลายประเทศชาติด้วยความชิงชัง ฉ้อฉล และชาติชั่ว ทั้งหมดนี้คือบาดแผลกดทับหมักหมม สกปรกทั้งคันทั้งเหม็น ทั้งน่ารำคาญเป็นที่สุด รอเพียงยาดีๆ มากำจัดยาบ้าๆให้สิ้นซาก อีกไม่นานหรอกหนา ยาดีๆกำลังจะมา ยาบ้าๆกำลังจะตาย ประชาชนประเทศชาติประเทศไทย จงเจริญ หมดสิ้นพวกขายตัวขายชาติ หนักแผ่นดินสักที สาธุ สุขเชิญ ราชอาณาจักรไทย จงเจริญรุ่งเรืองเสถียรสถาพรตลอดกาล